โจณัฐวุฒิยันยังเคลียร์ไม่จบ หลังอองตวนปินโตออกข่าวเคลียร์ใจแล้ว จากกรณีที่อองตวนปินโตนายแบบและพิธีกรชื่อดัง ออกมาพูดผ่านคลิปในช่องของตัวเองเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาว่า ตอนนี้ได้มีการโทรศัพท์ไปเคลียร์ใจกับโจณัฐวุฒิเป็นที่เรียบร้อย โดยได้มีการขอโทษ และปรับความเข้าใจในทุกๆเรื่อง ซึ่งตนรู้สึกดีใจที่คู่กรณีมีการตอบรับในเชิงบวก ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ในช่วงที่เป็นประเด็นดราม่าบริษัท ยู พี อาร์ ดิชันของอองตวนปินโต เคยมีประเด็นเรื่องค่าเสื้อกับโจณัฐวุฒิ รวมไปถึงมีการจ่ายค่าจ้างไปออกงานควาย ในงานของโก้เมืองเพชรที่ไม่ตรงปก ซึ่งผู้จ้างจ่ายเงินไป สองแสน บาท แต่กลับถึงมือของโจเพียงแค่ ห้าหมื่น บาท เป็นเหตุให้เวลานั้นต่างฝ่ายต่างตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงกันใหญ่โต อย่างไรก็ตามล่าสุด โจณัฐวุฒิกำปั้นวัย สามสิบห้า ปีในเรื่องดังกล่าว ว่าได้มีการเคลียร์กับอีกฝ่ายจริง ๆ แล้วหรือยัง ซึ่งเจ้าตัวให้การยืนยันว่า จริง ๆ แล้วเรื่องนี้ยังไม่จบอย่างที่อองตวนปินโตบอกในคลิป เพราะตนยังไม่ได้มีการตอบรับใด ๆ ทั้งสิ้น จึงเป็นที่น่าสงสัยว่า การที่อองตวนปินโตอ้างว่าเขาได้โทรไปเคลียร์ใจกับโจณัฐวุฒิแล้วนั้น อาจเป็นการจงใจทำคลิปดังกล่าวขึ้น เพื่อนำไปใช้ในคดีเพื่อไกล่เกลี่ยยอมความกันเสียมากกว่า อันหนึ่ง แหล่งข่าวระบุว่าอองตวนปินโตเคยติดต่อทางวัน ให้ช่วยเจรจากับโจณัฐวุฒิเพื่อเคลียร์ปัญหาในคดีดังกล่าว แต่ไม่ได้รับความร่วมมือขณะเดียวกันมีการเปิดเผยจากพ่อเลี้ยงเจ ผู้ที่เคยว่าจ้างโจณัฐวุฒิให้ไปออกอีเวนต์หรือทำกิจกรรมต่างๆ ในช่วงก่อนหน้านี้ ระบุว่าเรื่องนี้จะมีการเปิดเผยจากปากของโจณัฐวุฒิอย่างเป็นทางการ ทางเพจพ่อเลี้ยงเจจากดาวอังคาร